นะครับนะ
เอ็มเราจะตัดคะแนนเนี่ยนะคะ
สวัสดีครับนะครับนะติดตาม
ถ้าบ้านหนูเรียกว่าเรียกสวยก็ครบ
มานานมากนะฮะ
นะคะแล้วตัวแดงตัวนี้
นะวัวงามนะของกู้ชาตินะ
ไม่มีโอกาส
หนูบอก
ครับ
ออกสนามกับเขาเลยครับยุ่งมาก
ว่าฝากไว้ด้วยนะหนูชอบเรื่องเนื้อหนัง
อบอุ่นฟาร์มนะครับนะฮะ
หนูอยากจะเน้นเนาะเพราะเราเลี้ยงวัวสายพันธุ์ฮินดูบราซิลเรา
ตัวนี้คือ ตัวนี้ชื่ออะไรครับนะ
ไฮบริดครับ
อย่าลืมว่าเราเลี้ยงวัวเนื้อ
ไฮบริดนะครับนะไฮบริดนะครับนะฮะ
เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของวัวเนื้อ
นี่ นะครับ
ถ้าเรา
ตอนนี้เริ่มพัฒนา
ไฮ
พลาดจาก
หมดแล้วครับ
เอาละครับมา
สวย ต้องอ้วนขายเนื้อได้
ใช่
ตินนี่ลูกมาริโอ
อันนี้คือเรื่องจริงเลย
สมมุติว่าเนี่ยคุณป้ามายืนเนี่ยดูเนี่ยนะคะเนี่ยเกษตรกรเนี่ย
นะโฟกัสนะครับนะคู่ชาติครับนะฮะน้ำพองนะครับนะฮะอบอุ่นฟาร์มนะครับนะฮะ
อันนี้หนูทุกสายพันธุ์มี
ตัวนี้วัวดำ
ครับตำนานวัวดำ
คุณสมบัติที่แตกต่างกัน
ตำนานวัวดำ
ของเมืองไทยครับครูชาติจโมงนี่แหละ
แต่สมมติคุณป้ามีวัวตัวเมียหนึ่งแม่
ต้องคู่ชาติ
ยกให้ครูชาติครับ
คุณป้าผสมฮินดูออกมาเนี่ย
ครับ
แต่สุดยอดวัวดำของเมืองไทยต้องที่นี่เลยครับ
ได้ตัวเมียถ้าดวงคุณป้าดี
ต้องที่นี่เลย
ออกมาสวยๆงามๆ
นะฮะ นี่
ต้องฟังหมอเอ
คุณป้าขายไม่ต้อง
ไฮบริดนะครับ
หมอ
คิดอะไร
ครับผมหมอเอ๋สวัสดีครับ
เอมา
มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละมา
นี่หมอเอพอดีเลยนี่มา
อ้วนต้อง 300,000 500,000 900,000 กว่าบาท
รวมมารวมกันรวม เข้านะเข้าเฟรมเข้าเฟรม
ก็เหลือเนื้อไม่ต้อง
นี่เลยเนี่ยนี่
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
เข้าเลยไปนั่นละใกล้กล้องเลย
ถูกไหมคะ ฮินดูบราซิลเป็นวัวหัวกุ๊ก
นี่คืออีกตำนานวัวงามของภูเขียว
นะคะคุณผสม
ครับนะ
เอาหมอเอ๋
ถูก
น้อง
ดึงหู
ตัว
บัวลูกเอ๋
ออกไปตรงข้างนี้
ก็ได้เงินเพิ่มขึ้น
ครับ มาออกมาออกมา
เท่านั้นเอง
เดี๋ยว
ถ้าออกมาไม่ดี คุณป้าไม่ต้องคิดอะไร
นะครับนี่หูพี่น้องครับนะฮะ
ขายเนื้อไปโลด
ของครูชาตินะครับตัวนี้
เนี่ยนะคะง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะคะเอาขอเสียงตบมือนะคะ
ไฮบริดนะครับนะฮะไฮบริด
ให้กับมิสเตอร์ตัวนี้และมิสเตอร์ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะตัวต่อไปเลยจ้ะ
นะสวยงามมากครูชาติขอกดไลค์หน่อย
ครับตัวต่อไปนะครับซุปเปอร์เฮนะครับจากรัฐภูมิฟาร์มนะครับมาจากอำเภอ
นี่นะครับเดี๋ยวหน้า เอาหูออกมาหูออกมา
เอาหูมา
ภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ
เดี๋ยวจะทำหน้าปกในตอนนี้ภาพนี้
มาดูกันว่าอย่างที่
จับเข้ากันสิ จับ
โอ้ยนะครับนะฮะสุดยอดนะตำนานวัวดำ
ผมกับเฮียออสบอก ถูกไหมว่าอินดูบราซิลจะขยายกล้ามเนื้อเมื่ออายุ3
นะใหญ่มากนะครับนะโทษนะครับ
ปี
จริงไหม
นะครับนะ
มาดูตัวนี้ครับตัวนี้เขา
มีน้ำเชื้อบริการ
มีน้ำเชื้อ
ปัจจุบัน
ใช่ไหม
จำหน่ายครับ
อายุ 3 ปีกับ
ชุดเท่าไหร่ตอนนี้
ชุดละ 5,000 ครับ
6 เดือนนะครับ
ชุดละ
ดูวัว 3 ปีกัน
10 แถม
5,000 10 แถม
มั่ง
2ถ้าหาก
2
ตัวนี้นะครับหนังหนาตาใหญ่
ถูกใจเพิ่มให้อีก
ป้าตัวใจดีขนาดครับนะนะ
มันไม่รู้จะอายุกันนะครับ
อย่างตัวนี้ถ้าเป็นไปได้
นะ
ถ้าหากมีดำในสายเลือดเจอกันเลยครับกับครู
นะเอาผลงานไปโชว์ด้วย ดีเพราะว่า
ตัว
ชาติเลยครับ
เขาเป็นวัวที่โชว์มาหลาย
นี้ ดำกี่ชั้น
ตัวนี้ดำจริงดำหลาย
สนามแล้วถ้าเรา
ลูกก็เนื้อหนังดี
ชั้นมากตัวนี้จะมีดำ12 ตัว
ใช่นี่ครับ
นั่นตัวนี้
ดำ
เป็นลูกมาริ
นะ
12 ตัวนี่ตัวนี้
โอตัวหนึ่งที่ต้อง
เดินหน้า
ป้า
บอกว่า
ไปค่ะพี่เดินหน้าไปให้คนดูใกล้ๆนู่นเลยไม่
เทือกเขาเหล่ากอมาลึกมาก
เหรอครับ
อันนี้เกิดจากพ่อดำแม่
ต้องให้หนูดูหนูเห็นบ่อย
พาเดินวน
ดำครับ
ครับ
ได้นะครับเดินวนให้คนเห็น
ครับ
ดำ 12 ตัว
เดินดูว่าเป็นยังไงการเดิน
พ่อเขาคือ
อะไรอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อ
มาดูลูกมาริโอที่เขาบอ
แจ็คพอต
ครับ
กว่า
แจ็คพอตเป็นลูกโบสอง
ท้ายมันชอบรีบ
โบสองเนี่ย
โครงสร้างไม่ดี
ไปใกล้ๆคนดูเลยพี่เนี่ยเขามาไม่ได้หรอกไปเดิน
เป็นเพิ่มโชคสองนะครับเนี่ยสังเกตว่า
แล้วครับ
วนให้เขาเห็นใกล้ๆว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เพิ่มโชคสองเนี่ยจะมี
อ้าวชอบใหญ่ๆตบมือกันหน่อยแล้ว
ขอบหูเนี่ยครับที่เป็นสีขาวเนี่ยขอบ
ครับ
โอ้โห
หูที่เป็นสีขาวเนี่ยคือสายเพิ่มโชคสอง
นี่เป็นไง
เหรอ
เพิ่มโชค
ข้าง
อ๋อ
สองความโดดเด่นของเขานี่ก็คือลูกหญิงลูกใหญ่
สนาม ต้องบอกว่าวันนี้เขา
ครับ
ครับ
มาเต็มนะคะอย่างที่หนูพูดเดี๋ยวเราจะหาว่าเรามา
ตัวนี้ สายนี่คือ ดำลูกหลานเพิ่มโชคสองตัวแรกของ
เล่นปลาหยีไม่เจอ
ใช่ใช่ครับ
เมืองไทย
นะคะพอมันครบอายุมันนะคะฮินดูหนูบอกแล้วต้องครบ
ครับนี่นะฮะ นะถ้าใครต้องการดำของแท้
ดำของแท้
อายุ
พันธุกรรมของแท้ตรง
พออายุ
พันธุกรรมของ
ตัวนี้
มันได้
แท้
นะครับนะไฮบริดนะ
น้ำเลี้ยงดีวงเล็บด้วยนะ
ต้องไฮ
ครับนะฮะ
ต้องน้ำเลี้ยง
บริดครับ
แล้วก็มีอีกตัวอะไรนะครับ
ดี นะคะ น้ำเลี้ยงดีอายุได้
เดี๋ยวไปที่
แล้วดูลูกนะคะผลงานชุดแรก
คอกอีกคอกหนึ่งครับ
นี่
บอกว่าผลงานชุดแรกเนื้อหนังดีเหลือเกิน อยากให้ดูไอ้ตัวเล็กเนาะดูราวนมสะดือ
ปลาตัวนะฮะดูกระบาลครับนะฮะ
เนาะ
ดูกระบาลครับนะ
พื้นลดพื้นดีนะคะ พื้นราวนมมาถึงรังนมเนี่ยดีมากสะดือสวยพื้นดีค่ะ
ตัวนี้คือโฟกัส
เนื้อหนังนะคะและ
ตัวนี้คือโฟกัส
ใช่ไหมฮะ
ลำคอสวยงามค่ะ
นะครับ
ปอตัวนะดูกระบาลนะ
แน่นอนครับอินดูรุ่นใหม่เราก็ต้องให้ได้อย่างนี้ครับเจ๊
มายังไงครับนี่ตัวนี้
ต้องมีเนื้ออย่างที่บอกว่า
โอ้ตัวนี้
แม่เขาเป็นแกนแชมป์
ไม่สวยมันต้องไปยังไงได้
แม่เขาเป็นแกนแชมป์ครับแกนแชมป์สองสมัยนะครับตัวนี้
ค่ะแล้ววัวตัวนี้อยากให้ดูจุดเด่นอีกเรื่องนึงเนาะขออนุญาตนั่งนะ
ความเป็นแกนแชมป์นี่ก็
ครับ
นี่แหละครับ
ตัวเนี้ย
จุดเด่นของโฟกัส
ค่อนข้างที่จะมีความสูงใช้คำว่า
นะครับก็คือ
กระบาล
สูงนี่ไม่น่าต่ำกว่า
หู
และก็กระบาล
นะครับ
180 180
หูแล้วก็กระบาลนะครับ หูที่
ปลา
ยาวหยิกหยักแล้วก็ใบกว้างมากครับ
แต่ให้ดูหาง ดูตามเลยนะคะ
ปลา ตก
ขนาดเขาสูงนะ วัวที่หางยาวๆแบบนี้นะคะเลยข้อเข่าลงมาอย่างนี้จะถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดี
โอ้นะฮะมันสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายครับ
ให้ดูกกหาง
ชุดเท่าไหร่
ชุดละ 8,000 ครับ
เห็นไหมคะกระเบนหาง
8,000
8,000
โอ้พี่น้องครับตัวนี้นะครับ
วัวตัวนี้นะ
โอ้เอาเถอะครับมาริโอ
แหม
8,000 บาทซื้อว่าได้แต่ว่า
กกหางใหญ่ปลายหางยาว
ให้เป็นชุดเลย
โฟกัสเด็ด แม่นครับโฟกัสได้เป็นชุดครับ
กกหางนะคะพี่หมุนได้ไหม
เบิ้งครับหูครับพี่น้องครับเบิ้งหน้าตาครับนะฮะเกิดจากแม่แกนแชมป์ด้วย
แม่อยากให้
แม่แกนแชมป์ครับแม่สีดำ
นะครับนะแม่ อะไรมิดแกนเหรอ
มิสแกนครับ
กกหางนะคะใหญ่เห็นไหมแล้ววัวตัวนี้ถามว่า
เอา หูลงมาอีกนิด เออนั่นแหละนั่นแหละ
ถ่ายทอดพันธุกรรมดีเนี่ยไม่เป็นคุณแซก
นะฮะสายหูเรารู้กันตัวเนี้ย
สายหูครับ
บางคนถามเจ๊ออสขาหน้าสวยๆไปรู้จักคุณแซกได้ไงคุณน้อง
นะครับเบิ้งเอาเลยครับนะเบิ้งหูครับพี่น้อง
เนื้อหนังมังสาก็ไม่ธรรมดาครับตัวนี้
สุดยอด อาจารย์ครับนะถ้ามีใครสนใจมีเบอร์ติดต่อไหมครับ ครับ
089-573-9338
เห็นไหมคะ
ครับผม
บางตัวจะมีร่องสอง
โอเคครับ
ครับ
ข้างระหว่าง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
กกหาง